ไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้น ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา ชมนะครับ
ขอบคุณที่ดูโฆษณาจนได้มีรายได้นะครับ
ครับผม
ตอนนี้เริ่มมีรายได้แล้วอาจารย์
ครับ
ถ้าดูโฆษณา
ได้ครับเดี๋ยว ผมจะติดตามแล้วก็สนับสนุนครับ อย่างเป็นทางการ อาจารย์เอาเบอร์ไว้ผมหน่อยนะ
นี่ครับโอ้โห
อันไหนมัน
เมื่อสักครู่ยังไม่รอครับตอนนี้เริ่มรอแล้วครับ
ไอ้นี่เราก็ดูแลกันไป
ไม่น่าเชื่อ
เริ่มเห็นขี้กากบนหัวแล้วใช่ไหม
ไม่
หล่ออย่างเดียวหล่ออย่างเดียวต้องมีเหลาด้วย ก็เลยกลายเป็นหล่อเหลาไปเลยชื่อ
เออ เออ
รอเราครับ
ต้องหล่อต้องเหลา
บาร์เบอร์ลมโชยนะครับ ทำคลิปนี้ไว้ประวัติศาสตร์แล้วอีก100 ปีลูกหลานมาเปิดดู
แล้วก็อาจจะไม่ได้เห็นเพราะว่า
ปูโต
อายุ
โคจรมาเจอกันไม่รู้จะเดือนไหนปีไหน
ครับ
เพราะว่าอายุ
ปูโตตัดผมที่ใต้ต้นพุทราให้หมอลำชื่อดังอาจารย์ธงชัยใจสกลเนี่ยโอ้โหบอกว่า คลิปนี้ดังออกไปมีผู้ติดตามแล้วก็มีแฟนคลับมากมายอาจารย์โตบอกโอ้โหนี่ฉันเคยตัดผมให้นักร้องชื่อดังท่านนี้นะอะไรเงี้ย
ครับน้องบาวีครับ
ครับนี่แหละครับ อนาคตไม่แน่ครับผมไปหาอาจจะไม่ได้เข้าถึงได้ง่ายๆก็ได้ครับ
ตาม นั่นเลยครับร้องเพลงเพราะ
วันนี้มีโอกาสได้
มากมากเลย
ทำคลิปก็ถือว่า
เสียงเหมือนด้วย
นี่ครับ
ถ้าไปร้องถ้าร้องสดอ่ะโดยที่ยังไม่ให้ฟังจากเสียงเขาก่อนอ่ะเขาก็คิดว่าบาวีเลย
จริงๆผมคือถนัดทางลูกทุ่งหมอลำนะ
ครับ
แต่พอวันหนึ่ง อายุเริ่มเยอะมาก็เลยมานั่งคิดว่า เอ๊ะเพลงในระดับตำนานนักร้องหลายๆเขาไม่จำเป็นต้องร้องอะไรก็ได้แต่ร้องเพลงสองเพลงแต่มีความหมายมาก ผมก็เลยมานั่งคิดดูก็เลยคิดถึงเพลงอาจารย์บาวีมันก็พอไปได้อะไรประมาณนี้ แนวทักษะทุกวันนี้ก็พาน้องๆ ไปร้องไปรำเป็นพิธีกรด้านหน้าเวที ฝากเขารำบ้างเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เขาจะร้องแต่เพลงอินดี้ได้แต่เขาจะรำไม่ค่อยเป็นบางที ผมก็เลยสืบสานตำนาน หมอลำ จากบ้านเกิดเมืองนอนมาก็คือ จริงๆซึ่งคำว่าหมอลำเนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ตายก็คือ อยู่ประเทศนอกก็ต้องรำครับ เพราะว่าสุดท้ายคนเราอ่ะจะจัดงานอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมี มหรสพครบมันสนุก
การเต้น
ล่าเริง นะครับคือที่สุดของคนเรา
ครับ
แม้แต่ค่ายนักมวยที่ต่อยมวยก็ต้องเอาหมอลำไปร้องรำให้ฟัง
อ๋อแม้จะไหว้ครูยังมีไม่เปิดหมอลำมันเต้นไหว้ครูเลยอ่ะ
เพราะ ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นแล้วนะศิลปะตัวเนี้ย
อ่า
ประเทศไทยเราน่ะ ไม่ได้ด้อยกว่าใครในเอเชียนะครับอันนี้คือของจริงนะ
ใช่ นักชกมวยนักชกมวยไทยนะมวยไทยนะไหว้ครูนะเปิดหมอลำแล้วก็เซิงฟ้อนหมอลำนะเป็นการไหว้ครูนะเห็นไหม
เอาง่ายๆแม้แต่แม่ทัพภาคสองก็ยังมาร้องเพลงคู่กับมนแคนเลย
โอ้
เห็นไหม
โอ้วันนั้นได้เกือบแสนนะวันนั้น
เอา
แสน
ประมูลเสื้อตัวหนึ่ง 50,000
วิว แสนวิวใช่ไหม
ไม่แสนบาทแล้วเพราะว่าประมูลเสื้อตัวเดียวก็50,000แล้วครับ
เอาแสนบาท โอ้
บ่าววีวันนั้น ตั้งไว้ที่ห้าเริ่มที่5,000มาวีบอกไม่ได้50,000ไปเลยโอ้โหสุดยอดแล้ว
ตั้งไว้ที่ 50,000เลยแล้วประมูลได้150,000ใช่ไหม
ผมกะว่าจะไป
มนแคนแก่นคูณ
ไอ้ร้อง อะไรนะเงาเสียงหมาวีนี่แหละ
อ๋อเงาเสียง อ๋อนักร้องที่รายการอะไรบอกเงาเสียงอะไรนั่นนะใช่ไหม
เงาเสียงนักร้องอ่ะ
อ่า นักร้องเสียงอะไรนักร้องเสียงเงาอะไรไม่ใช่ แล้วก็มีรายการอย่างไรนักร้องเสียงแอบอะไรนะ
อ๋อนักร้องเสียงเพี้ยนอันนั้น
นักร้องเสียงอ๋อนักร้องเสียงเพี้ยนอะไรนะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้จัดแล้วมั้ง เพราะว่า นักร้องข้างกำแพงอ่ะผู้จัดรายการก็ตามที่เราได้ยินนั่นแหละ มันหลายอย่าง
อ๋อครับ
หรือว่ามีคนใหม่ทำก็ไม่รู้นะไม่ได้ติดตาม
ครับ
แต่อนาคตผมก็วางแผนไว้แล้วไปทำบ้านอยู่ต่างจังหวัดทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจะไปทำ ร้องเพลงให้กบให้เขียดฟังอยู่นู่นน่ะ อยู่สระแก้ว
อืม อ๋อเป็นคนจังหวัดสระแก้วใช่ไหมครับ
บ้านไม่บ้านอยู่สระแก้ว
อ๋อภรรยาอยู่สระแก้ว
ก็ไปขึ้นบ้านใหม่เมื่อก่อนเขาจะยิงกันเดือนนึงอ่ะ
โอ้
26 มิถุนาขึ้นบ้านใหม่
ครับผม
พอ24 กรกฎาคมเขาซัดกันเลย
ครับแต่นี่ก็ตอนนี้ก็ตึงกำลังไว้อยู่
ซึ่งอยู่แถวบ้านก็ห่างกันไม่กี่โลเองบ้านน้ำการก็
แต่ตึงกำลังไว้คงจะ ไม่คงหวังว่าคงไม่มีรอบสองเนาะไม่อยากให้ปะทะรอบสองเลยอ่ะ
มีต้อง มีรอบสองครับ
เอามีอีกอ่ะ
ต้องได้รับบทเรียนก่อนตอนนี้ฮุนเซนยังไม่ได้รับบทเรียน จะต้องได้รับบทเรียนอันสะสมก่อนถึงจะเลิก
รอบสองนี่น่าจะยึดประเทศเขมรนะคนเรา
<laughs> อ้าวนี่ครับ
ประเทศไทยเรา
โอ้โหรอแล้วครับนี่สุดยอดเลยขอบคุณมากครับช่างโตนี่
ครับ
โอ้โหนี่เลงและเลงอีกครับไม่รอไม่ยอมช่างโตบอกนี่ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เอาใช่ไหม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
พนม ลงฐานพนมเปญทุกฐานเลยใช่ไหม
ก็เดี๋ยว